อานิสงส์การเจริญพระคาถาอุณหิสวิชัยนะครับ พระคาถาประเสริฐจริงและยิ่งใหญ่ อุณหิสวิชัยพระพุทธมนต์มงคลล้ำ ได้สาธยายเล่าเรียนเพียรจดจำ กุศลนำโชคชัยให้ชีวี อานิสงส์ล้ำเลิศบังเกิดผล ให้ผ่านพ้นโทษทันอันหมองสี ทั้งพ้นจากภัยนานาบรรดามี ให้สุขีสมหวังทั้งหญิงชาย กุศลบุญหนุนส่งประจงช่วย ถึงคราวม้วยก็ผ่านผันเกินมั่นหมาย ไม่ถึงกรรมทำอย่างไรก็ไม่ตาย อนันตริยกรรมช่วยไม่ได้ต้องวายปราณ ไฟสัตรายาพิษมีฤทธิ์กล้า สัตว์นานามีพิษร้ายไม่อาจหาร เหล่าศัตรูหมู่อมิตรคิดรอนราน พ้นภัยพานด้วยอิทธิฤทธิ์อุณหิสวิชัย อานุภาพสัพพมงคลผลคาถา ผู้ภาวนาไร้ทุกข์สุขสดใส ทั้งประพฤติสุจริตธรรมอันอำไพ บุญยิ่งใหญ่บังเกิดผลมงคลครอง จงน้อมนบท่องจำคำคาถา ทั้งเทศนาฟังไว้ไม่หม่นหมอง ยิ่งหมั่นสวดเจริญขยันหมั่นตรึกตรอง จักสมปองเจริญวัฒนาอายุยืน ถ้าท่านต้องการทราบว่าพระคาถาอุณหิสวิชัยความว่าอย่างไร ก็ขอให้คลิกเข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า คาถาอุณหิสวิชัย แล้วก็พยายามจดจำแล้วก็เจริญกัน ก็จะได้รับอานิสงส์ได้พรรณนามาด้วยประการฉนี้